แนะนำอัปเกรดตัวเครื่องของVega นะครับ EinSTAR VEGA นะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นซอฟต์แวร์อัปเกรดรุ่นใหม่นะครับ ก็มาดูวิธีการอัปเกรดนะครับของตัวซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ตอนนี้นะครับ ก็จะ อัปเกรดตัวเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ เปิดตัวเครื่องครับ 3 วินาทีนะครับ ก็ตัว เครื่องก็จะบูตขึ้นมานะครับ ให้แน่ใจนะครับว่า เวลาเราอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยจะไม่ แบตเตอรี่หมดกลางคันนะครับ ให้เราใช้ เสียบอะแดปเตอร์แบตเตอรี่ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เราผิดพลาดในการตอนเราอัปเดตนะครับ เราก็เสียบตรงช่อง USB Type C ครับ โปรแกรมบูตขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะเตือนเลยครับว่า ตอนนี้จะมีเป็นเวอร์ชั่น 3.1-4 นะครับ ตัวนี้เป็น อัปเดตตอนเดือน 2 นะครับ วันที่ 26 นะครับ release นะครับ แล้วก็อัปเกรดในส่วนของ นะครับ ตอนนี้เขากำลัง switch mode ครับ ตอนนี้ก็คืออัปเกรดนะครับ ให้เช็คนะครับ เขาบอกว่า ให้เช็คตัว USB นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Connect Computer นะครับเป็นว่าเป็นUSB 2.0 นะครับ แล้วก็ Fix Bug ครับผม แล้วก็ในส่วนของอัปเดตก็คือ Support Automatic Detection นะครับ ตัว Base Plane นะครับ ก็คือมันจะ Detection Base Plane ให้นะครับ แล้วก็ Add Wireless นะครับ Screen นะครับ ตัวนี้ก็อัปเดตให้นะครับ แล้วก็ตัว 3 เนี่ยก็คือ Support Fix Adjustment นะครับ ตัวนี้Coordinate นะครับ ก็คือน่าจะเป็นการ alignment coordinate นะครับ ให้อยู่ตามแนวแกนนะครับ แล้วก็ตัวที่ 4 นะครับ ก็คือ support Filling hole นะครับ ก็คืออาจจะตัวอุดตัว marker ครับแบบ อาจอุดตัว marker sticker นะครับ ตัว alignment นะครับ แล้วก็ ข้อที่ 5 ก็คือ ตัวนี้ ก็คือ enable ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ น่าจะเป็น edit count point ก็คือเกี่ยวกับ น่าจะแบบ adjust ในการ edit count point ให้มีความละเอียดต่ำลงได้ครับ เพื่อให้ไปมีไฟล์มันเล็กลงนะครับ แล้วก็อันที่ 6 นี่ก็คือ extension work distance HD mode นะครับ ก็คือหมายถึงว่า น่าจะขยายนะครับ ขยายระยะในการสแกนโหมด HD นะครับ ให้มันกว้างขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถสแกนงานชิ้นใหญ่ๆในโหมด HD ได้นะครับ ตัวนี้ ก็น่าจะเก่งขึ้นเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูการอัปเดตนะครับ ก็มากดตรงนี้เลยครับ ตรงอัปเดต now นี่ครับ เราต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ เราก็กดอัปเดตเลยครับ รอสักครู่นะครับ เขาก็จะทำการอัปเดตตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะดูตอนที่เขาอัปเดตนะครับ ว่าขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เราสามารถที่จะดูได้ตรง เลื่อนลงมาครับ เราตรงเครื่องหมาย ตรง เครื่องหมายฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มาที่ซอฟต์แวร์อัปเดตครับ ก็จะเห็นว่าเขากำลังอัปเดตตัวนี้ครับ เป็นเวอร์ชัน 1.3.1-4 นะครับ การอัปเดตถึง 100% แล้วนะครับ ก็รอเครื่องนิดนึงนะครับ เขาก็จะทำการให้เรา install now นะครับ หรือว่า next time นะครับ ก็คือ เก็บไว้ install ครั้งต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็คือผมพร้อมแล้วก็กด install เลยครับ Restart ให้เรา โอเค อัปเดต System แล้วนะครับ ก็จะ Restart เครื่องให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการ เตือนว่าเราอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ จบในการอัปเดตแล้วนะครับ ในส่วนของอันอัปเดตจบแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ย ตัว calibrate เครื่องก่อนนะครับ เพราะว่า เตือนตัว recalibrate ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตซอฟต์แวร์ไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา ทำการ calibrate ใหม่อีกหนึ่งครั้งก่อนนะครับ โอเคครับ พอถึงขั้นตอนนี้แล้วเขาก็จะมาบอกว่าการ calibrate ตัวนี้ก็คือ successful แล้วนะครับ ก็คือกดที่ apply นะครับ พอกดที่ apply แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดการสแกนได้ปกติแล้วนะครับ ก็สำหรับการอัปเดตซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ มาสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้นะก็เป็นการสาธิตการอัปเดตนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังในการอัปเดตครับ ก็อย่าลืมนะครับว่า ให้เสียบอะแดปเตอร์ก่อนการอัปเดตเสมอนะครับ เพราะว่าป้องกันการผิดพลาดในการที่แบตจะหมดก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ